แบบยืนตอนเนี้ยกำลังฮิตมากนะฮะทั้งเด็กและผู้ใหญ่ในจีน
ครับสวัสดี ครับ เล่นเกม Minecraft เพิ่มไม่ได้ใส่ซีดนะ
การเล่นซับบอร์ดนั้นผู้เล่นต้องยืนทรงตัวบนกระดานเพรียวบางและด้านล่างโค้งมน
สุ่มเอานะครับ จะเป็นโลกหลักนะครับ
ที่ลอยอยู่บนผิวน้ำนะครับ ก็จะมีไม้พายเนี่ยแหละฮะช่วยในการพายเพื่อเคลื่อนที่ไปข้างหน้า
มาดูกันว่า มันเป็นโลกหลักนะ
กระดานแบบยืนพายนี้
คือจะไม่มีอุปกรณ์เสริม
กำลังฮิตเลยในช่วงสิบปีที่ผ่านมา
ไม่ใส่ซีดไม่ทำอะไรเพิ่มเลย
เป็นกีฬาที่เรียนรู้ง่ายนะครับ จึงทำให้เป็นที่ชื่นชอบในหมู่เด็กๆ
เอาด้วยเหรอ ด้วยตัวเอง
และด้วยการที่ผู้คนให้ความสนใจในกีฬาชนิดนี้มากขึ้น ก็ทำให้ผู้จำหน่ายซับบอร์ดและอุปกรณ์ในการเล่นกีฬาชนิดนี้ คาดว่าธุรกิจนี้จะเติบโตได้มากขึ้น นายหวังเฟยหัวหน้า ซับบอร์ดคลับที่อยู่ในปักกิ่งของจีนเนี่ยบอกว่าปีนี้ตลาดซับบอร์ดพุ่งสูงขึ้นมากนะครับ และคาดว่ายอดขายต่อเดือนจะพุ่งสูงขึ้น สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อน ซับบอร์ดมีทั้งกระดานแบบแข็งหรือแบบที่พองลมได้นะครับ ราคาก็อยู่ที่ประมาณ แปดร้อย ถึง เจ็ดพัน หยวน หรือว่าประมาณ สี่พัน กว่าบาท จนถึงแบบแพงก็ สามหมื่นแปดพัน กว่าบาท และโดยเฉลี่ยแล้วนะครับ การซื้ออุปกรณ์การเล่นซับบอร์ดเนี่ยที่ประกอบไปด้วยกระดานเซิร์ฟ ไม้พาย เสื้อชูชีพ และอุปกรณ์ที่จำเป็นอื่นๆ อาจจะต้องใช้เงิน สี่พัน กว่าหยวน หรือว่า สองหมื่น กว่าบาทเลยทีเดียวครับ
ที่ไทยก็ฮิตนะคะ ซับบอร์ดเนี่ยกลายเป็นคอนเทนต์ที่ชาวโซเชียลมีเดียเขาต้องแห่ไปร่วมกิจกรรมนี้กันนะคะ
อ่า ครับ
พักก่อนครู่หนึ่งเดี๋ยวช่วงหน้าติดตามข่าวกีฬากับคุณทานทิพย์ค่ะ
สอบเมื่อไหร่เซฟ
อาทิตย์หน้า
สอบปิดภาคเรียนน่ะเหรอภาคเรียนที่หนึ่งอ่ะหรือสอบอะไร
สอบกลางภาคไง
สอบกลางภาค
ไม่มีปิด
ฮะ
ไม่มีปิดภาคเรียน
อ้าวไม่มีปิดภาคเรียนที่หนึ่งเหรอ
เออไม่มี
ทำไมไม่มีมีสิ
ไม่มี
อ้าว
เรียนต่อเลย
ฮะ
ก็หนูไปเข้าค่ายวันที่หนึ่งสองอ่ะ
เออแล้วยังไงอีก
ก็กลับมาเรียนต่อไง
อ๋อมันยังไม่ปิดอันเนี้ยแสดงว่าเขาสอบแบบไอ้นั่นนะสอบเก็บคะแนนสอบอะไรเงี้ยไง
สอบกลางภาค
เออ แสดงว่ายังไม่ปิดภาคเรียนที่หนึ่ง ไปไหนนะชลบุรีหรือไปไหน
ไปเขาใหญ่
ไปเขาใหญ่โอ้โหน้ำฝนน้ำป่าระวัง
รุ่นพอร์ทัล
แล้วไปดูนะน้ำเวลาเขาไปเล่นน้ำตรงน้ำตกน้ำอะไรให้มันระวัง
ครับ
เวลาจะนอนก็ไหว้เจ้าที่ยกมือไหว้ขอมาขออาศัยนอนขอให้นอนหลับฝันดี
ทางกลุ่มทุเรียนแปลงใหญ่
อย่าไปปากพ้อย
แม่เคสนะครับ ต้องขอขอบคุณนะครับทางททบห้านะครับ
เขาไปเขาใหญ่เขาพาพาไปเดินป่าเดินอะไรเปล่าก็ไม่รู้
ที่มีโอกาสได้เปิดตลาดให้กับทางเกษตรกรได้มีช่องทางการจัดจำหน่าย
รู้ไหม
สนใจค่ะเพราะว่าเป็นจุดใหญ่จุดขาย
ไปที่ไหนจะนอนก็ยกมือไหว้
จุดประกายของเกษตรกร
โรงแรมหรือว่า
เราคิดว่า
เต็นท์หรือว่าอะไรก็ช่าง
เกษตรกรได้ผลลัพธ์ที่ดีมาก
เราไม่รู้เจ้าที่เจ้าทางที่เราไปอ่ะยกมือไหว้จ้ะ
มีช่องทางที่ทบห้ามา รู้สึกว่า
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่
ยินดีแล้วก็ดีใจ
ก็เป็นสิ่งที่ดีที่ที่ทำให้เกษตรกรเนี่ยมีทางออกขึ้น
เมสเมิร์ดแล้วล้างปากล้างมือให้เอี่ยม
นะคะจากที่ว่าผลผลิตมันขายไม่ได้ ก็จะมี ทางช่องทางที่เราเนี่ย
สตุ้งสตางค์เก็บให้ดีๆ
ได้ ขอบคุณนะคะ แล้วก็ดีใจเป็นอย่างยิ่งที่
เพราะเราไม่รู้ว่าเราไป
ทางททบห้ามีเล็งเห็
กลุ่ม
ความสำคัญของเกษตรกร
พูดไม่ฟังละเล่นอย่างเดียว
ฝัง รับเปอร์ตัดไม้ ต้นเตียงเอสเจ็ดเอาไม้เบิร์ดไปเยอะพอ เราตอนนั้นผมจะสร้างบ้านด้วยไม้เบิร์ด เริ่ม ผมเอาจะเก็บต้นกล้าไม้เบิร์ดไปด้วยนะครับ เริ่มแต่เริ่ม ผมจะสร้างบ้าน
สวัสดีคุณผู้ชมถึงเวลาของขอบสนามค่ำนี้นะคะเราไปดูความพร้อมของทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและก็ลิเวอร์พูลนะคะ
ในที่โล่งๆแล้วสวัสดีน้องๆ
ในเกมดวลแข้งนัดประวัติศาสตร์ช่วงค่ำวันนี้จะเป็นอย่างไรนั้นไปชมกันเลยค่ะ เกมฟาดแข้งศึกแดงเดือดครั้งแรกในประวัติศาสตร์ประเทศไทยและทวีปเอเชียรายการ The Match Bangkok Century Cup สองพันยี่สิบสอง ระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบกับลิเวอร์พูลที่ราชมังคลากีฬาสถานเวลา ยี่สิบนาฬิกา โดยสภาพทีมปีศาจแดงเกมนี้นะคะ เอริกเทนฮากกุนซือชาวดัชจะส่งแข้งซูเปอร์สตาร์ตัวหลักลงสนามเพื่อทดลองระบบทีมร่วมกับนักเตะดาวรุ่งฝีเท้าดี ซึ่งผู้รักษาประตูนะคะจะได้ดาบิดเดเคอายืนเฝ้าเสา ส่วนราฟาเอลวารานและวิกเตอร์เลนเดลอฟทำหน้าที่ป้องกันแนวรับ ด้านแผงมิดฟิลด์ดอนนี่ฟานเดอร์เบกกับบรูโน่แฟร์นันด์สจะปั้นเกมช่วยสามประสานเกมนะคะ ทั้งเจดอนซานโช มาคัส รัชฟอร์ด และก็อองโตนี่มาร์ซิยาลล่าตะข่ายค่ะ ทางฝั่งลิเวอร์พูลทีมดับเบิลแชมป์บอลถ้วยนัดนี้นะคะ เจอร์เก้นคล็อปกุนซือชาวเยอรมนีหวังเรียกศรัทธาจากบรรดาสาวกเดอะค็อปเมืองไทยนะคะ โดยการส่งชุดใหญ่ลงสนามหลายตำแหน่งค่ะ โดยยืนยันจะส่งฟาบิโอ คาร์วัลโญหนึ่งในสองแข้งใหม่ลงประเดิมสนามให้ทัพหงแดงในศึกแดงเดือดนะคะ ที่จะพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะคะ ขณะที่เวอร์จิลฟานไดค์
มั่นใจตัวเอง
โมฮัมเหม็ดซาลาห์ เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ และอลิสซงเบเกอร์จะมีชื่ออยู่ในทีมสำรองด้วยเช่นกันค่ะ ส่วนเดียโก้โชต้าจะไม่มีชื่อนะคะ เนื่องจากเพิ่งจะกลับมาจากการหายจากการบาดเจ็บแฮมสตริงที่ได้รับมาจากเกมทีมชาติ สำหรับสถิติการพบกัน ห้า นัดหลังสุดของทั้งสองทีมทุกรายการนะคะ เป็นลิเวอร์พูลที่ทำได้ดีกว่าโดยชนะ สาม แพ้ หนึ่ง แล้วก็เสมอ หนึ่ง ค่ะ ช่วงนี้นะคะเราไปชมทัศนะของกูรูแฟนบอลนะคะ เพจดูบอลกับแนทนะคะ แล้วก็เพจขอบสนามคนอ้วนนะคะ ที่จะมาฟันธงผลการแข่งขันศึกแดงเดือดนัดประวัติศาสตร์ครั้งแรกในประเทศไทยในช่วงเซียนก่อนเกมค่ะ
เป็นเกมที่น่าจะสนุกนะครับ แต่ว่าอย่างที่เยอร์เกนคล็อปได้ให้สัมภาษณ์ไว้ว่าลิเวอร์พูลมีการเตรียมทีมมาค่อนข้างจะน้อยกว่านะครับ บวกกับผู้เล่นตัวหลักบางรายเนี่ยก็ขาดซ้อมในหลาย session เข้าใจว่าก่อนหน้านี้ฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยฟอร์มของลิเวอร์พูลรวมถึงผลงานดีกว่านะครับ แต่เชื่อว่าเกมนี้ก็น่าจะสูสีสุดท้ายใน pre-season มันไม่ได้สู้กันแบบ เอ่อ ด้วย ความฟิตในระดับสูงสุด ฉะนั้นผมเชื่อว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ยังพอจะมีโอกาสสู้ได้แต่ลิเวอร์พูลเองครับก็เล่นชุด
เดี๋ยวไปสิ สุวิ่งไปเลยวิ่งไปเลยเซฟวิ่งไปเลยวิ่งไปเลยเซฟ
full team ที่ นำมาแม้ว่าตัวผู้เล่นหลักๆ จะได้ลงสนามครบเกมได้ไม่เยอะ ก็ไม่น่าจะเพลี่ยงพล้ำให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเช่นกัน ฉะนั้นมีโอกาสที่จะเสมอครับ ผมทายว่า สองสอง แล้วก็ไปดวลจุดโทษชี้ขาดกันครับ
มา pre-season แม้ว่าเวลาเราที่มาที่ไทยเนี่ยอาจจะน้อยกว่าเขาเพราะมาที่หลังเขาแต่ก็ยังเชื่อว่าด้วยระบบแบบแผนที่เจอร์เก้นคล็อปวางเอาไว้อะมันครบสมบูรณ์อยู่แล้ว มันเพียงแค่เอาตัวมาเติมเท่านั้นยังไงเนี่ยผมคิดว่าเกมเนี้ยลิเวอร์พูลน่าจะเป็นฝ่ายที่ได้เปรียบแล้วก็เอาชนะไปได้ ผมว่า สองหนึ่ง คุณอะ
เอาสามสองอ่ะ
สามสองอ่ะ
กระชับมิตรมันน่าจะมียิงกันเยอะหน่อย
อ่าโอเคนะครับตามนี้ครับขอบคุณมากครับ
โอเค
ค่ะขอบคุณคุณเรียนด้วยนะคะ
yes
เราไป
พอแล้วไอ้เมง
นายกรัฐมนตรีนะคะ
ขออัดคลิปก่อนขออัดคลิปก่อน
ไม่ไม่ไม่
ชื่นชมแล้วก็ให้กำลัง
แป๊บนึง
ต้องไม่
ใจคณะ
ขออัดคลิปก่อนหนูกำลัง
ต้อง
ฟุตบอล
ทำลูกรักแป๊บนึง
นักฟุตบอลศึกแดงเดือดนะคะ
ไม่ต้อง
ขอให้ประสบความสำเร็จสร้างความสุขให้กองเชียร์ชาวไทยค่ะ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ชื่นชมคณะผู้จัดงานการแข่งขันฟุตบอลรายการ The Match Bangkok Century Cup สองพันยี่สิบสอง แมตช์พิเศษนะคะระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและลิเวอร์พูลซึ่งจะมีการเตะกันในช่วงค่ำวันนี้ที่ราชมังคลากีฬาสถานหัวหมาก ถือเป็นการจัดกิจกรรมใหญ่ที่รวมกลุ่มผู้คนจำนวนมากเป็นครั้งแรก ภายหลังรัฐบาลผ่อนคลายมาตรการโควิด สิบเก้า แล้วก็เป็นกิจกรรมที่สร้างความสุขให้คนไทย นายกรัฐมนตรีนะคะยังได้ขอส่งกำลังใจให้คณะผู้จัดงาน ให้การจัดงานสำเร็จด้วยดี สร้างความประทับใจต่อคณะนักฟุตบอลทั้งสองทีม รวมถึงแฟนคลับชาวไทยทุกคน ทั้งนี้รัฐบาลมีนโยบายผลักดันส่งเสริมสนับสนุนให้ประเทศไทยเป็นแลนด์มาร์คในการจัดกิจกรรมอีเวนต์สำคัญระดับโลก โดยเฉพาะการแข่งขันกีฬาในระดับนานาชาติ เพื่อแสดงให้เห็นถึงศักยภาพและความพร้อมของประเทศ รวมทั้งผลักดันซอฟต์พาวเวอร์ด้านกีฬาของไทย หวังให้ช่วยสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจ ก่อให้เกิดกระแสเงินหมุนเวียน ส่งเสริมอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวสร้างรายได้เข้าประเทศค่ะ ค่ะเราไปกันที่ความเคลื่อนไหวของศึกแดงเดือดนะคะ ซึ่งจะเริ่มในอีกไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนี้นะคะ ซึ่งคุณเบญจพรปานปิ่นมีรายงานมาให้ชมจากราชมังคลากีฬาสถานเชิญค่ะ
เหลือเวลาอีกไม่ถึงครึ่งชั่วโมงหลังจากนี้นะคะศึกแดงเดือดนัดประวัติศาสตร์ของประเทศไทย The Match Bangkok Century Cup สองพันยี่สิบสอง ที่จะฟาดแข่งกันในเวลา ยี่สิบ นาฬิกา ซึ่งแฟนบอลนะคะได้เดินทางเข้าสู่ภายในสนามตั้งแต่เวลา สิบห้า นาฬิกาที่ผ่านมา โดยไม่หวั่นแม้ฝนตกลงมาค่ะ ศึก The Match Bangkok Century Cup สองพันยี่สิบสอง ได้รับการตอบรับจากแฟนบอลเป็นอย่างดีค่ะ โดยตลอดทั้งวันที่ผ่านมาบรรดาแฟนบอลได้เข้าร่วมทำกิจกรรมอย่างสนุกสนาน ก่อนที่เวลา สิบห้า นาฬิกาเจ้าหน้าที่อนุญาตให้แฟนบอลเริ่ม
มา
เอาไป
เข้าสู่ภายในสนามได้
ยัง
หืม
และหลังจากนั้นในเวลาประมาณสิบหก
เดี๋ยวอนุญาตจบคลิป